อ่านความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณวันนี้แบบละเอียด มาดูซิว่าณเวลานี้เขาคิดอะไรอยู่และมีอะไรที่เขาอยากจะสื่อสารมาที่เรานะคะ เจาะลึกความรู้สึกของเขานะคะ ประจำวันนี้ ว่าเขารู้สึกยังไงบ้างนะ ดูเหมือนว่าช่วงนี้ชีวิตของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะไปได้ดี ในเรื่องของภารกิจหน้าที่การงาน ถ้าเป็นวัยเรียนก็จะเป็นในเรื่องของการเรียนนะคะ แล้วก็เขารู้สึกว่าในในสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่เขาควรจะไปจดจ่อหรือไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องสำคัญตรงนั้นนะคะ ก็คือเรื่องงานนะหรือเรื่องหน้าที่ แต่ไม่ใช่ว่าโฟกัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเขาจะอยู่ที่เรื่องของงานอย่างเดียว มันก็ยังมีบางช่วงนะคะ ที่เขาว่างเว้นจากภารกิจหน้าที่การงานน่ะ เขาก็ยังมีการหยิบเรื่องของคุณน่ะขึ้นมาคิดขึ้นมาพิจารณานะคะ อย่างน้อยเขาก็ยังไม่ได้เอาเรื่องของเราอ่ะออกไปจากความคิดเขาเลยนะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องหลักๆที่เขาไปโฟกัสนะคะ เขาได้หยิบเรื่องของเราขึ้นมาคิด คิดและพิจารณามาดูซิว่าแนวทางการคิดเกี่ยวกับเรื่องของเราเขารู้สึกยังไง โอเค เขารู้ดีว่าสถานการณ์ที่ผ่านมามันอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ จบกันไปแบบไม่ค่อยดี ซึ่งจากจุดนั้นเขาก็รู้สึกว่าครั้งเนี้ยมันก็ยากเหมือนกันนะที่จะกลับมาต่อกันติด ไพ่ The Fool ในตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขาคิดได้อย่างที่บอกแหละว่าด้วยสถานการณ์ตอนนั้นน่ะมันอาจจะจบกันไปไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นการทะเลาะกันรุนแรง หรือไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยกันในเรื่องสำคัญนะคะ แล้วมันหาทางออกหาข้อสรุปไม่ได้ หรือบางกรณีก็คือจบกันไปในลักษณะที่ว่าอยู่ดีๆก็เงียบหายไปเฉยๆแบบกระทันหัน ในความคิดของเขาก็คือเขาอยากจะรอให้สถานการณ์มันดีขึ้น ถ้าทั้งคุณและเขายังใจร้อนอยู่ ก็อยากจะให้ทั้งคู่ใจเย็นลงก่อนนะคะ รอเวลาที่เหมาะสม จะมีการกลับเข้ามาพูดคุยกัน จะเห็นได้ว่าไพ่ใบนี้ก็คือเหมือนเดินเข้ามาแบบไม่รู้ไม่ชี้ว่าก่อนหน้านั้นน่ะมันเกิดเรื่องราวใหญ่โตแค่ไหน นั่นก็คือพลังงานของเขาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เขาจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อะทักทักคุณมา เหมือนกับว่าก่อนหน้านั้นเรากับเขาไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน ก็หาเรื่องคุยไปเรื่อยนะคะ ทักทายไปเรื่อย ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เขาทักเข้ามาแบบเนียนๆเข้ามาคุยอ่ะ บางคนก็แกล้งๆส่งสตอรี่ บางคนก็แกล้งๆกดไลค์ หรือบางคนก็แบบแกล้งๆแบบทักแบบในเรื่องที่เหมือน อุ๊ย อันนี้คืออะไรอ่ะเธอแบบเราโพสต์รูปอ่ะ ที่นี่คือที่ไหนเออน่าสนใจนะน่าไปนะอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ทักมานั่นน่ะคือการตั้งใจทักของเขาเพียงแต่เขาจะทำเป็นเหมือน เหมือนไม่ได้ไม่ได้จงใจเหมือนไม่ได้ตั้งใจนะคะโอเคตอนนี้นะคะราชาดาบขึ้นมากับอัศวินเออไม่ใช่สิหกไม้หกไม้เท้าเขาโฟกัสในเรื่องสำคัญก่อนนะคะเรื่องรักมันเป็นเรื่องรองเรื่องปากเรื่องท้องหรือเรื่องความสำเร็จความมั่นคงในชีวิตน่ะยังคงเป็นอันดับหนึ่งที่เขาโฟกัสนะคะจะเห็นได้ว่าตอนนี้เขาดูจริงจังกับสิ่งที่เขาทำอยู่มาก คนคนนี้นะเป็นพวกแบบอะไรที่ยากๆยิ่งชอบเพราะเขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ท้าทาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะไม่ชอบก็คือการที่เขารู้ว่าเราอะรักเขามากต้องการเขามากใจจดใจจ่อรอคอยเขา มันทำให้เราอะหมดความน่าสนใจ หมดความน่าค้นหาแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเพิกเฉยไม่ได้ตามเขาแล้วไม่ได้สนใจเขาแล้วนะคะแล้วก็ย้ายโฟกัสทั้งหมดของเราอ่ะกลับมาให้ความสำคัญที่ตัวเอง ดูแลตัวเองในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปร่างหน้าตาการแต่งกายนะคะให้ดูมีเสน่ห์แล้วก็ไปโฟกัสในเรื่องที่มันสำคัญเรื่องที่มันยิ่งใหญ่เรื่องที่มันยากๆก็คือโฟกัสในเรื่องของการงานหรือการพัฒนาตนเองหรือการทำชีวิตตัวเองให้มันเปลี่ยนแปลงให้มันก้าวหน้าให้มันยิ่งใหญ่ขึ้น อันนั้นน่ะจะทำให้เราอ่ะน่าสนใจในตัวเขาเพราะฉะนั้นยิ่งเราไม่ตามยิ่งเราเพิกเฉยแต่เรากลับมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมันจะทำให้เขารู้สึกว่าเราดูท้าทายและเขาจะอยากที่จะเข้าหาเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ เชื่อว่ามีการติดต่อสื่อสารนะคะไพ่ The Magician การติดต่อสื่อสาร การติดต่อที่เราก็ไม่ได้คาดคิดแล้วไม่ได้คาดหวังไม่ทันตั้งตัวเหตุการณ์การติดต่อสื่อสารเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแบบกระทันหัน นะคะเราอาจจะ move on ได้แล้วเราอาจจะไปคุยกับใครใหม่แล้วด้วยซ้ำหรือเราอาจจะสบายใจละไม่ได้สนใจละนะคะเพิกเฉยต่อเขาอยู่ดีเขาก็ติดต่อกลับมาแบบปุบปับโดยที่เราก็ไม่ทันตั้งตัวนะคะเพราะว่าไพ่การสื่อสารขยายไปที่ไพ่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วโดยไม่คาดคิดนะคะ ขอดูซิ แน่นอนนะคะไพ่ The Hermit นะคะสิ่งแรกเลยเห็นพลังงานความนิ่งความเงียบ การคิด การใช้สติปัญญาแล้วก็การมองเห็นแสงสว่างอะไรบางอย่าง แล้วก็ยังเห็นถึงความเหงาความโดดเดี่ยวความอ้างว้างนะคะ เขาไปอยู่ในจุดที่ เรียกได้ว่าในในวันที่เรากับเขาอยู่ใกล้กันใช่ไหมเขาก็อาจจะไม่รู้หรอกว่าเราอะสำคัญกับเขามากแค่ไหน หรือเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเขาอะยังรักเรามากแค่ไหน ต้องรอให้มันเกิดระยะห่างเกิดขึ้นนะคะ พอมีช่องว่าง พอมีการห่างกันไปแล้ว ความห่างที่เกิดขึ้นมันทำให้เขาได้นิ่งคิด และก็ได้ไปทบทวน และเขาก็ได้คำตอบแล้วว่าจริงๆแล้วอ่ะ เขาก็ยังต้องการที่จะมีคุณอยู่นะคะ เมื่อแสงสว่างแห่งปัญญาเกิดขึ้น เห็นไหมคะ ก็จึงมีการหันหน้ากลับมานะคะ มีการหันหน้ากลับมาจากใครคนนั้นนะ แต่ว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะ บางทีอ่ะการติดต่อของเขาอ่ะ อาจจะมาเพราะว่าเหงานะคะ มาเพราะเหงา ไม่มีใครคุย อยากมีใครคุยนะ คุยแก้เบื่อแก้เหงานะคะ หรือบางกรณีก็เขาอาจจะรู้สึกว่าต้องการใครให้คำแนะนำปรึกษา ต้องการใครที่แบบว่าชี้นำชี้แนะแนวทางในสถานการณ์ที่เขาเผชิญอยู่ ก็เป็นไปได้นะคะ ขอดูซิว่าการที่เขากลับมาเนี่ย มีโอกาสไหมที่ว่าการติดต่อกลับมาครั้งนี้จะเป็นการติดต่อกลับมาเพื่อมาพัฒนาความสัมพันธ์อะมีโอกาสบ้างไหมขออีกใบ มีโอกาสไหม โอเค สิ่งแรกที่เห็นนะคะ ก็เห็นพลังงานของคนเก่าคนนี้ที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะ เจสคนเก่า เขาจะกลับเข้ามา เพราะว่าสิ่งแรกเลย คุณมีอะไรที่น่าสนใจนะ อย่างที่บอกว่าถ้าคุณนิ่ง คุณไม่ได้ตามเขาแล้ว คุณดูดีขึ้น ดูสวย ดูหล่อขึ้น ดูมีเสน่ห์ขึ้น หน้าที่การงานไปได้ดีนะคะ มันทำให้คุณดูมีเสน่ห์ เขาก็เลยจะกลับมา เพราะว่าคุณมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น คุณมีอะไรที่น่าสนใจนะคะ ทีนี้อย่างที่บอกว่าคนคนนี้กลับมาเนี่ยมันมันไม่ได้เป็นในเรื่องของความรู้สึกรัก แต่มันจะเป็นในเรื่องของ passion พลังงาน แล้วก็ความน่าสนใจของคุณ มันก็เลยทำให้เขากลับมา ถ้าคุณอยากให้เขาอะกลับมาแล้วอยากจริงจัง อยากพัฒนากับคุณอะคุณจะต้องทำชีวิตของคุณอะให้ดียิ่งยิ่งขึ้น จนเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะปล่อยคุณไปได้ ไม่อยากจะพลาดคนดีๆนะคะ เพราะคนคนนี้เวลาจะเข้าหาใครเขาคิดคำนวณแล้วว่าดีไม่ดีคุ้มไม่คุ้มนะคะ อืม โอ้ แล้วก็ไพ่ Devil Devil ขออีกใบหนึ่งนะ จะได้เซ็นเซอร์ Devil หน่อย โอเค แน่นอนนะคะ เป็นไพ่เด็กเหรียญกับไพ่เด็กถือไม้เท้า แล้วก็ไพ่ Devil อะอะไรก็ตามที่คิดว่าจะผูกมัดเขาไว้อะอย่างเช่นคุณคิดว่าจะผูกมัดด้วยความรัก หรือผูกมัดเขาไว้ด้วยการออกคำสั่งควบคุมอะเอาเขาไม่อยู่หรอก สิ่งที่จะผูกมัดเขาได้อะมีแต่ความน่าสนใจนะคะ คุณอาจจะเป็นคนเก่งฉลาดทำงานเก่ง สร้างเนื้อสร้างตัวเก่ง หรือคุณอาจจะเป็นคนที่พูดจาดีมีเสน่ห์นะคะ พูดจาแล้วเขารู้สึกว่าเขาอยู่ด้วยแล้วเขาสบายใจ แต่การพูดการจาของคุณไม่ได้ออกแนวบังคับหรือควบคุมเขานะ นั่นถึงจะดึงเขาให้อยู่กับคุณได้นะคะ โดยรวมก็จะประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ